เลขดาวเด่นจักรราศีงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดครับ
กลุ่มเลขเด่นประจำวันหมอแมนพลังเลขมีทั้งกลุ่มฟรีและกลุ่มไม่ฟรี ติดต่อสอบถามแอดไลน์ได้เลยครับ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับขยับไมค์นิดหนึ่งนะครับก็อยู่ผมหมอแมนพลังเลขนะครับกับวันนี้เลขดาวเด่นจักรราศีนะครับ ประจำนะครับงวดวันที่ หนึ่งมีนาคมนะครับสองห้าหกแปดนั่นเองนะครับ ก็รีบมาก่อนนะครับ ในระหว่างที่คลิปอื่นๆนั้นยังทำไม่เสร็จ <laughs> นะเลขราศีเลขวันเกิดเนี่ยยังทำไม่เสร็จนะครับก็คืออ่ายังถ่ายทำยังตัดต่อไม่เสร็จนะครับอ่าเรื่องข้อมูลนะครับกำลังทำอยู่นะฮะ ก็จะมีเลขยามนำโชคมีเลขดาวเด่นจักรราศีเนี่ยอ่าออกมาก่อนเพื่อนนะครับให้ พี่ๆสมาชิกได้รับทราบตัวเลขกันก่อนนะครับ อ่าก็อ่าสำหรับ อุ้ยเดี๋ยวขยับกล้องนิดนึง <laughs> ขยับกล้องหน่อยขยับกล้องหน่อยนะครับ สำหรับเลขดาวเด่นจักรราศีในงวดที่แล้วเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า เลขเนี่ยมันเข้านะ <coughs> ไอนะครับ เลขเนี่ยมันเข้านะเขาเข้า สองชุดนะครับก็คือเป็นชุดสามตัวเนาะ อ่าดาวเด่นจักรราศีนะคราวที่แล้วเนี่ยหมอแมนให้ไปก็คือ อ่าหกห้าหนึ่งสามสี่สองนะครับหกห้าหนึ่งสามสี่สอง อ่าชุดแรกที่เข้าเนี่ยก็คือชุดเลขหน้าสามตัวนะครับเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองนะครับ ก็คือหกหนึ่งสามนะหกหนึ่งสามนะครับ ก็มาสามตัวนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือเลขท้ายสามตัวนะครับหกห้าสอง นะ ก็เข้า สองชุดนะอืมสองชุดนะครับสำหรับเลขสองตัวด้านบน สองตัวล่างเนี่ยไม่มานะครับสำหรับดาวเด่นจักรราศีรอบที่แล้วจะเข้าสามตัวนะครับอ่ะก็ตามนั้นเป็นการ มารีเช็คนะครับว่า ดาวที่ว่ามันเด่นนะครับเขามาตามที่เราเก็งไว้หรือเปล่านะครับแต่ว่า แล้วแต่บางท่านละกันบางท่านอาจจะ ไปกระจายความเสี่ยงก็จะเล่นไม่เยอะเท่าไหร่นะครับบางท่านก็บอกว่าเอ้ยเลขอาจจะดูเยอะไปอาจจะมาจับไม่ถูกนะครับแล้วแต่นะครับนี่แล้วแต่ดุลพินิจและวิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะครับอ่าเอาล่ะแล้วมางวดนี้นะครับเดี๋ยวมาคัดตัวเลขมาคัดดวงดาวให้เหมือนเดิมนะครับวันที่หนึ่งนะมีนาคมนะครับตรงกับวันเสาร์นะครับมีนาคมหกแปด นะครับเอาเป็นว่า ขอให้ตาดีนะครับกันทุกท่าน เพราะบอกเลยว่าเลขดาวเด่นจักรราศีเนี่ยให้กันหกตัวหกตัวเลขเนี่ยตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับแต่หมอแมนก็จะวางตำแหน่งเอาไว้ให้นะครับก็จะมี ตรงตำแหน่งบ้างจะมีคลาดเคลื่อนบ้างนะครับ อ่ะรอบนี้นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับที่ดาวดวงแรกก็ชอบดาวพฤหัสบดีเลขห้านะครับดาวพฤหัสบดีเลขห้านะครับก็ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขา เริ่มที่จะเดินหน้าแล้วนะครับในเดือนมีนาคมนี้ หลังจากที่เขาเนี่ยพักองศาก็คืออถอยหลังนะครับมานาน แล้วก็หยุดนิ่งนะครับตอนนี้เริ่มที่จะเดินหน้าแล้ว เพราะนั้นเป็นช่วงจังหวะที่ดีแล้วล่ะนะครับในแง่การพยากรณ์เนี่ยก็ดีมากๆนะครับทั้งราศีพฤษภเองราศีพิจิกเองเนี่ยดีมากจริงๆทุกราศีอะดีมากๆแต่ที่เห็นชัดจะเป็นพฤษภกับพิจิกนะครับ นะก็ดีในเรื่องงานเรื่องโชคลาภนะเรื่องผู้ใหญ่อุปถัมภ์ต่างๆเนี่ยดีมากๆนะครับอย่าง นะอดพูดไม่ได้อะถ้าดาวพฤหัสเดินหน้าเนี่ย ราศีที่ดีมากๆเลยก็คือราศีสิงห์อ่าราศีสิงห์ก็จะถือว่าดีมากเรื่องงานนะครับแล้วก็เรื่องการเดินทาง ส่วนราศีพฤษภเนี่ยดีนะเรื่องโชคลาภก็ดีมากเหมือนกันนะเรื่องโชคลาภอาชีพนะรายได้ต่างๆพิจิกเนี่ยดีเรื่องคู่นะครับแล้วก็ จะดีเรื่องของบุตรหลานบริวารด้วยนะครับ และมีอีกหลายๆราศีนะครับเดี๋ยวหมอแมนจะทำคลิปแยกให้แล้วกันนะว่า ราศีที่ได้ผลดีจากการที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ย เคลื่อนเดินหน้านะครับคือไม่ได้ยกย้ายนะแต่ว่าเดินหน้านะครับจะดีแค่ไหนใครดีบ้างนะครับแต่ว่าเขาโดดเด่นแน่นอนนะครับนะยึดถือไว้เป็นตำแหน่ง ด้านบนนะครับคราวที่แล้วเนี่ยสองงวดที่ผ่านมาเขามาด้านล่างนะเขามาด้านล่างหมดเลย มาห้าหนึ่งแล้วก็มาห้าศูนย์นะ นะครับถ้า นับกันดีๆเนี่ยเมื่องวดเอ่อสองมกราคมนั้นก็มาด้วยนะครับเลขห้าเขามาตลอดนะตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยเพราะนั้น มองข้ามไม่ได้เลยนะครับมองข้ามไม่ได้ก็ จัดเลขห้าไว้ด้านบนนะครับดาวพฤหัสบดี ต่อมาครับเลือกเป็นดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะครับดาวอาทิตย์เลขหนึ่งคือดาวอาทิตย์เนี่ยออยู่ในตำแหน่งที่ ไม่ได้ ดีเลิศนะครับเพราะว่าเป็นประเกษตรคือไม่สมบูรณ์นะครับ แต่คราวนี้ หลังจากที่ดูก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับไม่ได้ดีเนี่ยแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากการเป็นประเกษตรคือไม่สมบูรณ์นะครับ เอ่อก็ส่งผลอย่างราศีกุมอย่างเงี้ยครับที่ดาวอาทิตย์ทับอยู่เนี่ยจริงๆก็ มีโอกาสริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะครับมีโอกาสที่จะ มีบทบาทในงานที่ทำในธุรกิจที่ทำนะครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าเป็นบทบาทบทบาทที่มันไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าดาวเขาเป็นประเกษตรคือไม่ค่อยที่จะ สมบูรณ์นักนะครับอาจจะมีอะไรติดขัดบ้างบางอย่างนะครับหรือว่า อย่างราศีกุมเองเนี่ยที่สัมพันธ์กับดาวอาทิตย์โดยตรงเลยตอนนี้ก็อาจจะได้งานหรือบทบาทที่ต้องแก้ไขปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับถึงจะสำเร็จได้ต้องแก้ปัญหาเยอะนะครับ เอ่ออย่างราศีที่ได้ผลดีจริงๆจากดาวอาทิตย์นะครับก็คืออย่างราศีเมษอย่างนี้นะครับนะ ราศีเมษก็เช่นเดียวกันคล้ายๆราศีมีน คือได้โอกาสในการแก้ปัญหาหรือได้งานที่ต้องแก้ไขต้องปรับปรุงต้องพัฒนาค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดทำได้ตรงนี้ก็จะเป็นลาภผลให้แก่คุณได้อย่างดีนะครับราศีกุมราศีเมษรวมถึงราศีสิงห์ด้วยราศีสิงห์เนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาชีวิตส่วนตัวนะครับแก้ไขปัญหาความรักความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งแก้ไขปัญหาในเรื่องธุรกิจการงานที่แบบมีหุ้นส่วนอย่างนี้นะครับอ่าอาจจะจบไม่ได้สวยมากนะครับอาจจะต้องแก้ปัญหาอ่าบางอย่างไปนะครับยอมแบบได้อย่างเสียอย่างนะครับก็เป็นลักษณะนี้นี่คือในเรื่องของการพยากรณ์ในเรื่องของตัวเลขเนี่ยเขาก็นะมีความโดดเด่นนะครับเพราะว่าตัวเขาอยู่กับดาวเสาร์คู่ธาตุไฟด้วยนะครับนะก็ลองดูนะครับสำหรับดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะครับต่อมาครับเลือกเป็นดาวศุกร์เลขหกนะครับดาวศุกร์เนี่ย ตำแหน่งที่ดีที่สุด จริงๆที่จะพูดก็คือการเป็นมหาอุดของเขาเนี่ย คือความสูงส่งแล้วก็ชัยชนะนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยไปเข้าคู่กับดาวพุธนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่าเป็นคู่ธาตุน้ำ ราศีที่โดดเด่นในการที่ได้อานิสงส์ จากดาวศุกร์เนี่ยก็คือราศีมีนนะครับราศีกันนะครับราศีมังกรนะครับแล้วก็ราศีพฤษภนะฮะมีนกันมังกรพฤษภนะอันนี้คือได้ผลดีจาก ดาวศุกร์นะครับซึ่งเป็นมหาอุดนะครับดีในเรื่องอะไรอย่างพฤษภเนี่ยตัวตนของเขาก็เป็นมหาอุดคือคุณเจอปัญหาเยอะอยู่แล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับหรือว่าการบริหารจัดการต่างๆแต่ทุกอย่างสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเองนะครับแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าความรู้องค์ความรู้ต่างๆที่คุณสามารถวางแผนบริหารจัดการได้เพราะดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของคุณนะครับราศีพฤษภนะครับรวมไปถึงดาวศุกร์เนี่ยก็ยังเป็นดาวประจำตัวราศีตุลด้วยแต่ตุลจะหนักหน่อยเพราะว่าศุกร์เข้าสู่เรือนอริไงไอ้ที่ได้ผลดีจะเป็นพฤษภมากกว่านะครับอย่างราศีกันเนี่ยนะครับดาวศุกร์เป็นดาวการเงินแล้วก็เป็นดาวชื่อเสียงพอดาวดวงนี้เป็นมหาอุดแสดงว่าถึงมีปัญหาอะไรต่างๆนะคุณก็ยังมีเงินมีชื่อเสียงมีความสำเร็จ อยู่ในดวงชะตาอยู่เห็นไหมทั้งพฤษภทั้งกันเนี่ยได้ผลดีจากดาวศุกร์มากๆนะครับ แล้วก็อย่างราศีมีนกับมังกรนะอย่างมีนเนี่ยก็จะได้อานิสงส์ในเรื่องของอาอาจจะมีการเดินทางอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างส่วนใหญ่เป็นการเดินทางใครที่อยากไปเที่ยวหรือไปทำงานเดินทางไกลนะครับ มีโอกาสที่จะเดินทางได้สำเร็จนะครับตามแผนนะครับส่วนราศีมังกรเนี่ยจะได้ ผลดีได้อานิสงส์ในเรื่องของการงานซะมากกว่านะงานไม่ว่าจะเป็นงานเก่างานใหม่งานจ็อบงานประจำเนี่ยได้ผลดีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออานิสงส์ของดวงดาวนะ ซึ่งมีผลต่อหลายราศีเหมือนกันนะครับซึ่งก็มีความโดดเด่นนะอ่าแม้ก็จะต่อต่อไปนี้จะมาวิเคราะห์กันว่าที่มันเด่นเนี่ยมันเด่นเพราะอะไรนะครับอ่าวันนั้นดาวศุกร์นะเลขหกนะก็นะเลือกมานะครับจัดวางไว้ในตำแหน่งอ่าหลัก อ่าเขาเรียกว่าหลักสิบนะหลักสิบนะมีโอกาสจะมาด้านล่างด้านบนนะครับ ดาวดวงต่อมาคือดาวเสาร์เลขเจ็ดนะครับดาวเสาร์เลขเจ็ดนะครับดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีอยู่แล้วเขาไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนนะครับแต่ดาวเสาร์เนี่ยมีความเข้มแข็งมั่นคงนะครับ อ่าแล้วก็อยู่อยู่ที่ไงอยู่ยาวอยู่แล้วนะครับรอบนี้เนี่ยดาวเสาร์กว่าเขาจะย้ายเนี่ยนะครับก็คือย้ายในช่วงปีหกแปดแต่ว่าเอ่อเป็นเดือนพฤษภาคมด้วยนะครับนะเดือนพฤษภาคมนะครับคือปีนี้ดาวย้ายเยอะนะครับมีดาวพฤหัสดาวเสาร์นะครับดาวพระราหูเนี่ยนะครับย้ายกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดือนพฤษภาเนี่ยเขาจะย้ายแล้วหมอแมนมองว่า ในช่วงนี้นะครับกุมภามีนาเมษาเนี่ยมันช่วงที่เขาเรียกว่าดาวเคลื่อนเดือนย้ายนะ ดาวใกล้จะยกย้ายนะก็จะมีการเคลื่อนที่นะครับก็จะมีพลังค่อนข้างเยอะนะครับ ดาวเสาร์เลขเจ็ดเนี่ยมีพลังเยอะไม่เยอะเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ย ด้านบนมาสามเจ็ดเจ็ดเลยนะครับ <laughs> มาสามเจ็ดเจ็ดหมอแม่ก็เก็งไว้นะเลขเจ็ดเห็นไหมดาวไอไองวดที่แล้วเนี่ยเลขเจ็ดก็เก็งไว้นะครับแต่ว่าไม่คิดว่าเขาจะมาเบิ้ลแบบนั้นนะครับปรากฏว่าเขามาเบิ้ลนะครับด้านบนมาเจ็ดเจ็ดเลยนะครับอ่านะมันก็ เป็นอย่างเงี้ยนะครับแต่ถามมันมามันมามันมาให้เห็นอยู่แล้วนะชัดเจนนะเราเก็งเนี่ยดาวเนี่ยเราเก็งไม่พลาดนะครับแต่ว่า เราไม่รู้ว่าเขาจะมาเบิ้ลนะ <laughs> ถ้ามาเบิ้ลก็จบนะหมอแมนไม่ค่อยให้เบิ้ลอยู่แล้วนะเออเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ใหม่แล้วกันว่าเลขเลขเลขเบิ้ลที่น่าสนใจอะไรเงี้ยมีมีอะไรบ้างนะครับอ่ะ อ่าดาวเสาร์นะครับ เจอกับดาวอาทิตย์เป็นคู่ธาตุไฟด้วยอ่าเนี้ยเข้มเข้มแข็งเลยอันนี้ถือว่าชัดชัดเจนนะครับก็เลือกเป็นดาวเสาร์เลขเจ็ดนะนะวางไว้ตำแหน่งหลักหน่วยมีโอกาสมาทางด้านบนและด้านล่างนะครับ ต่อมาครับเลือกเป็นดาวพุธเลขสี่นะครับดาวพุธเลขสี่เนี่ย ดาวพุธเนี่ยโคจรย้ายนะในวันที่ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับถือว่าเป็นดาวที่เด่นอีกดวงหนึ่งนะแต่เด่นในด้านที่ไม่ค่อยดีนะครับเด่นในด้านที่ไม่ค่อยดีนะครับ โดยราศีที่ ได้ผลที่ไม่ค่อยดีแล้วกันอ่าได้ผลที่ไม่ค่อยดีแล้วกันนะอ่าจากดาวพุธย้ายในวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยต้องระวังเดี๋ยวทำคลิปแยกให้นะครับก็ได้แก่ราศีมีนราศีกันนะครับเอ่อราศีมิถุนนะครับมีนกันอ่ามิถุน อันเนี้ยอันนี้ก็คือพูดง่ายๆหลักๆเลยนะที่ไม่ค่อยดีนะอ่ามีนกันมิถุนนะครับแล้วก็อ่าอีกราศีหนึ่ง อ่าอีกสองราศีแล้วกันก็เป็น ราศีสิงห์กับราศีพฤษภนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าแย่ทุกเรื่องนะอย่างพฤษภเนี่ยมันจะเสียเรื่องของเอ่อ เงินเงินทองทองนะแล้วก็เรื่องของ อ่า ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับเงินเป็นเช็คเป็นอะไรพวกเนี้ย อ่ามีโอกาสที่มันจะแบบต้องแก้ปัญหาเยอะนะครับอย่างมิถุนเนี่ย มีผลในเรื่องงานนะเรื่องงานก็จะมีปัญหาแล้วก็เรื่องครอบครัวเรื่องยวดยานพาหนะเรื่องบ้านนะครับแล้วก็หลังอย่างราศี สิงห์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเงินนะครับ ที่ที่ไม่ค่อยดีแล้วก็เรื่องโชคลาภนะ <laughs> ที่จะไม่ค่อยดีนะก็คือดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนมรณะเลยนะครับต่อมาอย่างราศีกันเนี่ยราศีกันเนี่ยคือดาวพุธเป็นดาวประจำตัวนะครับโคจรเป็นนิจแล้วก็เป็นประเกษตรด้วยนะทั้งไม่สมบูรณ์แล้วก็ตั้งเสื่อมด้วย มันก็ต้องระวังในการไปทำอะไรไม่ดีเกี่ยวเรื่องของ คู่ครองคนรักเพศตรงข้าม แล้วในแง่ของการทำงานราศีกันก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานที่มีหุ้นส่วนนะครับ หุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยอาจจะทำให้เราเดือดร้อนได้นะครับอันนี้ก็คือกินเวลาไปถึงวันที่ประมาณวันที่ สิบห้า สิบหก มีนาคมนะ ดาวพุธเนี่ยย้ายตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะกินเวลาไปถึง สิบห้า สิบหก ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเดี๋ยวไปเช็คให้อีกทีเดือนมีนาคมนะครับ ก็ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนะอ่าสองสัปดาห์เต็มๆนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปแยกเดี๋ยวหมอแมนทำคลิปแยกให้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนี่คือนี่สิ่งที่เขามีเอ่อมีซีนมีบทบาทเข้ามานะครับนะทำให้หลายๆราศีได้รับผลกระทบนะครับ นี่คือดาวพุธเลขสี่นะครับ ก็จัดวางไว้เนี่ยในตำแหน่งหลักสิบนะครับ ด้านล่างนะครับ เก็งไว้มาข้างล่างเลยนะอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเขามาตรงหรือเปล่า และดาวดวงสุดท้ายนะครับนะก็เลือกเป็นดาวจันทร์เลขสองนะครับ เออถามว่าทำไมเลือกเป็นดาวจันทร์เลขสองนะครับนะ อ่ะอย่างคราวที่แล้วเนี่ยก็เลือกไว้อ่าตำแหน่งนี้เหมือนกันนะดาวจันทร์เลขสองเหมือนกันนะครับแล้วเลือกตำแหน่งเนี้ยหลักหน่วยเลยหลักหน่วยด้านล่างเลยนะครับอ่าปรากฏว่าเขาไอสิ่งที่เขามาเนี่ยเขามาสามตัวไง นะครับอ่าเข้ามาสามตัวเขามาเนี่ย เป็นสอง อ่า หกห้าสองอ่าหกห้าสองนะครับแล้วอย่างอย่างสองหกแปดเนี่ยคือเลขสองก็มานะครับแต่ว่าเลขท้ายสามตัวเนี่ยมาหกห้าสอง นะครับจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าตามหลักแล้วอ่ะเขาก็มาถูกหลักเป๊ะเลยนะเพราะว่าเขามา ตำแหน่งสุดท้ายหกห้าสองเป็นหลักหน่วยเลยนะครับเป็นเลขท้ายสามตัวด้วยนะครับ เพียงแค่ว่าเขาไม่ได้มาสองตัวนะอย่างที่เรานิยมเล่นกันนะครับจริงๆเขามาอยู่แล้วอันนี้เหมือนเดิมก็ยังจัดวางไว้เนี่ยตำแหน่งหลักหน่วยนะครับสำหรับดาวจันทร์เลขสองนะครับดาวจันทร์เนี่ยได้ตำแหน่งที่สวยงามนะครับ ก็คือราชาโชคเลยนะครับเป็นเทวีโชคนะขออภัยนะครับ เป็นเทวีโชคนะครับก็ถือว่าเป็นดวงดาวที่เหมาะสมเลยเพราะว่า character ของดาวจันทร์ก็เป็นผู้หญิงนะเป็นหญิงสาวนะครับเป็นความเป็นแม่นะครับพอได้เป็นเทวีโชคนี่โดดเด่นมากๆแล้วส่งผลเนี่ย ส่งผลที่ดีนะส่งผลที่ดีกับราศีอะไรก็คือราศีมีนราศีกันอ่าราศีพฤษภนะ <laughs> ราราศีอะไรราศีอ่ามังกรนี่ก็ดีนะครับราศีพิจิกนี่ก็ดีนะเดี๋ยวบางคนฟังเนี่ยคลิปนี้อาจจะแบบเอ้ยมีความสับสนอ้าวดาวดวงนั้นมาโคจรทำไมราศีนี้ดีพอดาวอีกดวงนึงโคจรทำไมไม่ดีตกลงมันดีหรือไม่ดีล่ะอ่าอย่างพฤษภเนี่ย อ่าพฤษภเนี่ยดาวศุกร์โคจรมาเนี่ยเป็นมหาอุดดีไหมดีนะครับอ่าแล้วก็ดาวพุธโคจรมาเป็นนิจเป็นปราชเนี่ยดีไหมไม่ดีเห็นไหมแล้วก็ดาวจันทร์โคจรมานะครับเป็นเทวีโชคเนี่ยในเรือนลาภะดีไหมดีนะครับมันดีเสียแต่ละเรื่องไม่เหมือนกันนะเพราะดวงชะตาก็เป็นอย่างนี้ ชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ เรื่องสองเรื่องนะอ่ามันมีโอ้โหร้อยแปดพันเก้าเลยใช่ไหมอ่าเพราะนั้นในชีวิตก็จะต้องประสบพบเจอดีบ้างร้ายบ้างเป็นธรรมชาติใช่ไหมเออเรื่องนี้ก็เหมือนกันดาวโคจรมาเนี่ยนะครับแต่วันนี้จะพูดถึงว่าเอ๊ะทำไมเขาเด่นเขาเด่นเรื่องอะไรเขาเด่นเนี่ยเพราะว่ามีอิทธิพลกับดวงชะตานะราศีหลายราศีนะครับก็ดีร้ายสลับสับเปลี่ยนกันไป แต่ดาวจันทร์เทวีโชคเนี่ยมีผลที่ดีมากจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รักเห็นไหมโอ้โห ราศีพฤษภเนี่ย ก็โดดเด่นมากในเรื่องโชคลาภเลยนะอ่าการที่ดาวจันทร์ยกย้ายอย่างนี้ราศีมีนเนี่ยโดดเด่นเรื่องโชคลาภลาภลอยนะราศีกันเนี่ยก็เด่นมากเลยเพราะราศีกันมีดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภเห็นไหมนะเอาง่ายๆแค่แค่เอาแค่ สามราศีเนี่ยถือว่าเป็นราศีที่ผมหมอแมนใช้คำว่าโคตรเด่นเลยนะอ่าการที่ดาวจันทร์ยกย้ายมาแล้วก็ส่งผลด้านโชคลาภ อ่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในคลิปราศีในคลิปจัดอันดับอะไรเงี้ย ว่ามันติดอันดับไหมมันติดอันดับที่เท่าไหร่มันยังไงนะครับเพราะว่า ยามที่สลากออกเนี่ยไปออกยามจันทร์ด้วยยามจันเทาด้วยโอ้โหเป็นเจ้ายามด้วยนะครับแล้วได้เป็นเทวีโชคด้วยนะครับนะเอาง่ายๆว่า spoil เลยแล้วก็ spoil เนี่ยสามราศีเนี่ยมีนพฤษภราศีกันเนี่ย ติดอันดับแน่นอนนะดูแล้วเนี่ย ติดอันดับแน่นอนนะมีนพฤษภราศีกันอ่าอ่ามีนพฤษภกันเนี่ย ติดอันดับแน่ๆนะแต่ไปดูว่าเดี๋ยวไปดูอีกทีว่าอันดับไหนอะไรยังไงเพราะดาวจันทร์เขาเด่นจริงๆนะครับเขาอยู่กับดาวพุธคู่มิตรด้วยนะครับดาวพุธถึงแม้เป็น นิจก็คือเสื่อมเป็นประเกษตรไม่สมบูรณ์ แต่การอยู่กับดาวจันทร์คู่มิตรก็ถือว่าช่วยชีวิตขึ้นมาเหมือนเราแบบตกต่ำเราเดือดร้อนแล้วเพื่อนช่วยอ่ะนะครับก็ character ดวงดาวเขาเป็นแบบนี้นะครับเพราะนั้นดูสิเขาโดดเด่นเขาได้เกณฑ์เขาได้ดวงมาตรฐานถึงเทวีโชคเลยนะดาวจันทร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหจะบอกว่าเขาไม่เด่นเนี่ยไม่ได้หรอกครับนะก็ต้องเด่นนะครับเพราะนั้นก็เลือกเป็นดาวจันทร์เลขสองนะครับจัดไว้เนี่ยหลักหน่วยนะด้านล่าง นะครับ เพราะนั้นเนี่ยดาวเด่นจากราศีในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดก็คือห้าหนึ่งหกเจ็ดสี่สองนะ ห้าหนึ่งหกเจ็ดสี่สองจัดวางไว้ตามตำแหน่งแบบนี้นะครับใครชื่นชอบตำแหน่งตามนี้ก็ตามได้นะครับใครชื่นชอบตำแหน่งอื่นท่านก็ลองจับไปจัดวางนะครับด้วยดุลพินิจวิจารณญาณส่วนตัวของท่านเอง นะครับหมอแมนคัดมาให้ตามหลักโหราศาสตร์และดวงดาว นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเลขจะเข้าไหมคราวที่แล้วเข้าสามตัวหน้า แล้วก็เข้าสามตัวท้ายนะแตกสามตัวเนี่ยสองชุดเลยนะครับเลขดาวเด่นนะครับเพราะฉะนั้นมองข้ามเขาไม่ได้นะครับนี่คือหลักการทางโหราศาสตร์เอาละครับขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ